สวัสดีครับ พบกันอีกในแฉหมดเปลือกเรื่องประกันกับพี่โด่งหรืออาจารย์โด่งนะครับคอนเทนต์ในคราวนี้คือ ล้ม 1 คน เท่ากับล้มทั้งบ้าน มันมีความหมายในตัวเองอยู่แล้วนะครับผมคงไม่พูดเยอะนะครับ ตลอดชีวิตของผมตอนนี้เข้ามาสู่อายุ5รอบแล้วนะครับ ผมเห็นความตายความเจ็บป่วย มามากมาย พอสมควร สำหรับคนที่อายุ5รอบอย่างผมนะครับและยิ่งโดยเฉพาะผมเป็นคนที่เป็นตัวแทนประกันชีวิตมามากกว่า20ปีเนี่ยนะครับนี่เข้ารอบปีที่23แล้วนะครับก็ ผมเห็นอะไรมาเยอะครับ ผมเห็นตั้งแต่คน เจ็บป่วยหรือ โทษนะครับตายจากโลกนี้ไปนะครับ แบบมีประกันมากมายเลยนะครับมีวงเงินประกันมากมาย จนกระทั่งไม่มีประกันเลยนะครับกับเพื่อนรักของผมนะผมเห็นมาทุกสภาพครับ และ เมื่อผมเห็นมาเนี่ยนะครับมันมีคำพูดหนึ่งจริงๆคำพูดนี้จะพูดใน EP ต่อไปนะครับพูดล่วงหน้าก็เลยนะครับ ประกันชีวิตไม่เคยเพียงพอ เมื่อวันนั้นมาถึงนะครับอันนี้ เดี๋ยวผมจะพูดใน EP ต่อไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะผิดเรื่องนอกเรื่องกันไปนะครับ หนึ่งคนที่ล้มลงนะครับหรือเจ็บป่วยหนักๆนะครับหรือเป็นถึงขั้นทุกพลภาพเนี่ยนะครับ เท่ากับคนที่เหลือเนี่ยล้มทั้งหมดนะครับ คุณผู้ชมท่าน FC ที่ติดตามเห็นด้วยไหมครับ คนหนึ่งคนมีมูลค่าประมาณค่าไม่ได้นะครับ ถ้าจะเปรียบเป็นเงินมันคงประมาณค่าไม่ได้นะครับแล้วก็คงไม่มีใคร ต้องการที่จะเอาเงินไปแลกกับชีวิตคนคนหนึ่งอันเป็นสุดที่รักของ ใครบางคนในครอบครัวนะครับ แต่ในเมื่อมันประมาณค่าไม่ได้มันก็จำเป็นจะต้องมีอะไรบางอย่าง ที่มารองรับรับรองหรือชดเชย กับมูลค่าที่เปรียบเทียบนี้ไม่ได้ ของความเป็นที่รักของใครบางคนโดยเฉพาะคนในครอบครัว หนึ่งคนที่ล้มลง มีค่าเท่ากับศูนย์ นะครับกับอีกหนึ่งคนที่ล้มลงนะครับมีค่าเท่ากับ10ล้าน อะไรมีค่ามากกว่ากันครับ จริงอยู่เงิน10ล้านมันเทียบไม่ได้กับชีวิตคนคนหนึ่งนะครับ ไม่มีพ่อแม่คนไหนอยากจะเสียลูกไปแล้วได้เงิน10ล้านมานะครับอันนี้ผมคิดอย่างนั้นนะฮะ แต่มันก็ยังดีกว่ามีค่าเป็นศูนย์ เห็นด้วยไหมครับ แล้วมันจะมีอะไรครับที่จะมารับประกัน หรือรับรองว่าคนหนึ่งคนที่จากไปแล้ว มีค่ามากกว่าศูนย์ แต่ ทุกท่านเนี่ย สามารถกำหนด ตัวเลข ตัวนี้ได้ด้วยตัวท่านเอง ก็คือการทำประกันนั่นเองครับ ยกตัวอย่างวันนี้นะครับผมในฐานะหัวหน้าครอบครัว นะครับเป็นเสาหลักของที่บ้านเลยนะครับ โอเคครับลูกเพิ่งเรียนจบนะครับ แน่นอนครับบางทีก็ยังหางานที่ถูกใจไม่ได้นะครับ คุณแม่ ถึงจะเก่งแค่ไหน นะครับ ยังไงซะทำงานทั้งพ่อทั้งแม่ร่วมกันมันย่อมดีกว่าทำงานคนเดียวเห็นด้วยไหมครับ ดังนั้นคนหนึ่ง เช่นคุณพ่อจากไปภาระทั้งหมด ความรับผิดชอบทั้งหมดค่าใช้จ่ายทั้งหมดทั้งปัจจุบันและในอนาคต มันจะตกไปถึงคุณแม่อย่างแน่นอนที่จะต้องรับภาระคนเดียว ค่าใช้จ่ายที่บ้านค่าน้ำค่าไฟ แล้วบางครอบครัวก็มีผ่อนบ้านผ่อนรถ ผ่อนบัตรเครดิตผ่อนหนี้สิน ลูก ค่าเทอมลูกค่าขนมลูก ค่าอินเทอร์เน็ต ค่ามือถือ ค่าภาษีสังคม ค่าความเท่าเทียมของมนุษย์ในสังคม เขามีอะไรเราต้องมีด้วย เขามีรถเราต้องมีรถเขามีมือถือเราต้องมีมือถือลูกเราต้องมีเหมือนเขา อะไรหลายๆอย่างอ่ะมันเป็นค่าใช้จ่ายตลอดเวลา แล้วถ้าเกิดหนึ่งคนที่ล้มลงแล้วส่วนที่เหลือของคนที่ล้มลงกลายเป็นภาระของอีกคนหนึ่ง ที่ต้องทำงานแทนอีกคนหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณพ่อจากไป ภาระทั้งหมดจะตกเป็นของคุณแม่ที่ผมพูดมาทั้งหมด มันมีคำพูดหนึ่งที่ผมพูดหลายครั้งใน EP หลายๆ EP ว่า ความตาย เป็นสิ่งที่น่ากลัว แต่ความลำบากหลังการตาย น่ากลัวอย่างที่สุด มันจะเป็นไปได้หรือเปล่าครับ หนึ่งคนที่ล้มลงเท่ากับล้มทั้งบ้าน ผมเห็นมาเยอะ ครับ จะมีอะไรครับที่จะเป็นแผนที่จะรองรับ หรือชดเชยความเสียหายเหล่านั้นถ้าหากเกิดสิ่งนั้นเกิดขึ้นและมันต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนไม่วันใดก็วันหนึ่ง มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นทรัพย์สินบางอย่าง แต่ทรัพย์สินบางอย่างที่เตรียมไว้ มันต้องรอวันขายมันถึงจะกลายเป็นเงินสด ถ้าคิดไม่ออกบอกไม่ถูกประกันชีวิตคือคำตอบที่ดีที่สุดหรือเปล่าครับ ที่เมื่อคนหนึ่งล้มลงหรือจากไปนะครับมันกลายเป็นเงินสด เรียบร้อยไม่ต้องไปแปรรูปไม่ต้องรอเวลาแปรรูปไม่ต้องรอขายไม่ต้องรอแบ่งแยก แบ่งจัดสรรมรดกให้ถูกต้องยุติธรรม มันกลายเป็นเงินสดเลย ที่ไม่มีใครแย่งเอาไปได้ เมื่อผู้รับประโยชน์ ถูกระบุลงไว้ในกรมธรรม์ที่เป็นสัญญา และที่สำคัญมันไม่เสียภาษีอีกต่างหาก นะครับ คุณสามารถจ่ายเงิน 3% นะครับ เพื่อแลกกับ 100% นะครับเงิน 3% ที่คุณจ่ายไปให้กับบริษัทประกัน โดยผ่านตัวแทนประกันชีวิตอย่างพวกผม นะครับ หลายคนจะอาจจะมองว่า 3% นั้นหายไปจริงๆมันไม่ได้หายเลยนะครับ 3% นะครับแลกกับ 100% นะครับ 3% ที่คุณจ่ายให้กับบริษัทประกันแล้วกันนะครับ ไอ้ 3% นั้น นะครับยกตัวอย่างแล้วกันนะ10 ล้านนะครับ 3% คือ 300,000 ถูกไหมครับ 3% 300,000 ที่คุณส่งให้กับบริษัทประกันชีวิตโดยผ่านตัวแทนประกันชีวิตอย่างพวกผม ส่งให้กับบริษัทประกันชีวิตคือ 300,000 ในปีที่ 1 ปีที่ 2 อีก 300,000 ปีที่ 3 อีก 300,000 สมมุติว่าส่งไป10 ปีแล้วกันนะมันจ่ายไป3 ล้าน แล้ว ผู้เอาประกันเสียชีวิตหรือคุณพ่อเสียชีวิตแล้วกันนะครับ จ่ายให้กับบริษัทประกันไป3 ล้านถูกไหมครับปีละ 300,000 10 ปี3 ล้าน นะครับแต่บริษัทประกันชีวิตจะจ่ายให้กับผู้รับประโยชน์ ส่วนมากจะเป็นลูกเอาไปเลย10 ล้านแต่จ่ายไป3 ล้าน ก็หมายความว่า3 ล้านที่คุณส่งไปเดือนปีละ 300,000 นั้นเนี่ยนะครับ มันก็คือถูกเก็บเอาไว้กับบริษัทประกันที่พร้อมจะส่งกลับมาให้กับทายาทของคุณหรือผู้รับประโยชน์ของคุณนั่นเอง เรียนตามตรงมีตรงไหนเสียหายไหมครับ ที่จะมีอะไรบางอย่างที่การันตีเลยว่าหากเกิดเหตุการณ์ ที่ไม่คาดฝันและมันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในอนาคตแต่ไม่รู้ว่าวันไหนเนี่ยมันจะถูกส่งมอบในแบบสไตล์ตัวเลขแบบนี้ 3% แลกกับ 100% ดีไหมครับนะฮะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าท่านเห็นว่าหนึ่งคนที่ล้มลงเท่ากับล้มทั้งครอบครัวคำพูดนี้เป็นคำพูดที่กินใจท่าน แล้วไปสะกิดให้ท่านได้รับนะครับ ถ้าคิดว่ามันเป็นประโยชน์นะครับ กรุณาโทรหาตัวแทนของท่าน คิดไม่ออกบอกไม่ถูกก็โทรหาผมมีเบอร์โทรศัพท์แอชแท็กอยู่ข้างล่างวิดีโอนี้ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เป็นประโยชน์เม้น ทักทายกันหน่อยนะครับสวัสดีครับ